สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน แต่หลงทางมาทะเลค่ะ อันนี้ก็พาชบาแก้วมาด้วย หาดสะอาดดี มาละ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  ละละละ
ถ้าปล่อยนี่ไล่จับไม่ได้เลยเนี่ย
อืม ก็จะมีคนมาอยู่นะคะ โควิดก็ยังมีคนมาอยู่นะ โควิด มัน ไม่รู้อ่ะ ส่วนมากมันจะติดกับคนที่แบบไปเที่ยว ผับอะไรแบบเนี้ย เราคิดซะว่าเออเรามาเที่ยว ส่วนมากเลยนะ ที่ได้แบบโควิดระบาดมา ตรงนู้นก็จะเป็นอีกทางหนึ่ง ยังมีคนเล่นน้ำอีกอยู่นะคะนี่ นุ่น ไอชบาแก้วก็ก็เล่นอะไรลูก ขุดดินก็ดู แล้วแล้วแล้วขุดดินขุดดินขุดดิน ขุดดินให้ดูหน่อยแล้วแล้ว ปล่อยมันไว้นี่ได้หรือไม่เนี่ย มานี่มานี่มานี่ กลัวดินค่ะ อ๋ออย่าไม่ค่ะ
ก็ยังมีครับ
ฮะ
ก็ยังมี
อะไรนะคะ
เลี้ยงไปนั่งไหม
ไม่ค่ะไม่ เดี๋ยวก็จะกลับแล้ว ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ววิ่งจากทั่วเลย มันกำลังดื้อดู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  แก้วแก้วแก้ว อืม อืม ยังมีสาวๆอยู่นะคะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดู เห็นไหม อืมโพสท่าให้ดูเฉยเลย ตอนนี้มันก็ ปิดปรับปรุงอยู่ค่ะ พวกเซเว่นพวกอะไรก็ปิดปรับปรุง ปิดปรับปรุงยังไงทำไมยังเห็นเปิดอยู่นั่น คนขี่รถมอเตอร์ไซค์บอกว่า อ่า เดี๋ยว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  ผู้สาวไหม อืม งานนี้มีผู้สาวให้ดูด้วย ไอ้นี่ก็วิ่งวิ่ง จะวิ่งไปหาพ่อไหมเนี่ย เอาลูกอ่ะ นี่ไหม ฟุตบอลน่ะมาเตะกับมัน ฟุตนั่น <laughs> อาจารย์บาแก้ว บรรยากาศดีค่ะ เย็นดีมากเลย มีพลุให้ มีพลุด้วย มีคนซื้อไหมล่ะ อยากจุดพลุอยู่นะ ชบาแก้วเห็นใครไม่ได้เลย นั่นนั่น เห็นใครไม่ได้เลย มองเลย <laughs> โอ้ยแก้วอย่าวิ่งได้ไหม โอ้ย ดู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 โอ้ย แก้ว แก้ว อีบ้าเอ้ย โอ้ย ดูมันตีลังกานะ โอ้ย อีแก้ว ที่นี่ไหม เดี๋ยวเอาที่มันไว้ก่อน เอาไว้ไหนดีเนี่ย เอาไว้นี่ไม่ได้เดี๋ยวมันล้มอีก อย่าเป็นบ้าได้ไหมแก้วฮะ อย่าเป็นบ้าได้ไหมหนีเลย เนี่ยเนี่ย กูจะตีไหมเนี่ยฮะ กูตีไหมเนี่ย ทีกูนั่งก็นั่งกับกู ลุกขึ้น เดี๋ยวจะพามันวิ่งนะจบคลิปนี้ นุ่น ชอบใจชอบใจ นานๆทีมันจะได้ออกวิ่งทีหนึ่งค่ะ เพราะว่าก็ขี่รถประจำเลย ชบาแก้วเที่ยวทะเลครั้งแรก ครั้งที่สองแล้ว มองสาวมองสาว สาวๆค่ะ อยากเข้าไปยืนใกล้ๆนะ <laughs> แซวกันเฉยเลย เงียบ โอ้ย อีนี่ก็บ้าเอ้ยเธอมันแลนส้นขนาดนั้น <laughs> มันไม่เคยเห็นขีดินทรายอยู่ใดบุ โอ้ยเธอมาจับเอามันเนี่ยหือ
มา เจ๊ แอมมาปล่อยทะเล
<laughs>
ถ้าปล่อย
โอ้ย
แล้วมันมาไปไหนกับปล่อยมันหลด
บัว
ปล่อยมันลงลูก
มาสิเรียนลงน้ำ <laughs> โอ้ยแก้ว
ต้องปล่อยตามนั้นอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้ย <laughs> เออ กางเกงดำเบิดแล้ว เออ โอ้ย เธอ โอ้ย เธอมาเอามันเนี่ยถอมันแลนดูดู ดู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  ดูมัน
ชบาเคยลงน้ำทะเลหรือเปล่า ไปบัวใหญ่วันไหนน่าจะกลับจากเนี่ยครับก็เอารถไปส่งปลายท่อแล้วก็ ท่ายามบางฝุ่นครับ
เป็นตะเลนอันอันมันเล่ดีดีดอกอยู่เนี่ย
สวัสดีนักวิ่งธรรมดาสวัสดีพี่ต่อ แอล พี ซี
นู่นค่ะ แต่มันคือสะอาดแต่ว่าอยู่นี่ไหม
น่าจะกลับจากเนี่ยที่แรกว่าจะกำหนดการเนี่ย
ฮะ พวก
กำหนดการที่จะเอารถไปส่งเช้าที่แรกว่าจะเอาเอามาตาม เอาเอารถ
ไปไหน
ไปเอารถ
ไปไหน เดี๋ยวจะเอามันลงน้ำให้ดู มานี่ไหม
เกียร์เครื่อง
ชบาแก้วเคยเห็นน้ำทะเลไหมลูกนั่นตกใจ เดี๋ยวจะพาชบาแก้วมันลงน้ำอยู่ <laughs> กับบรรยากาศพาชบาแก้วมาทะเล เป็นครั้งแรกที่มัน ได้ลงมาเล่นแบบดินทรายแบบนี้เลย ทรายแบบนี้นี่เราทำบ้านได้ไหมนี่ เอาเป็นผสมแบบทำแบบ นี้ได้ไหมเนี่ย แต่ทรายอยู่นี่มันเม็ดใหญ่ แข็งเม็ดแข็งเม็ดใหญ่ นั่นนั่น จะไปหาแต่ผู้สาวอะไร ไปหาพ่อเลยไปหาพ่อเลย
ที่เราเหนื่อยๆมาทุกวัน
เอาทำอะไรลูก เอาเอาคุดคุดคุด คุดคุดคุดสิคุดคุดนั่น <laughs> มันไม่ยอมขุด โอเคค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พาน้องชบาแก้วมาทะเล <laughs> คลิปง่ายๆสบายๆผ่อนคลายให้ชบาแก้ว โอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง เจ๊ แอมด้วยนะคะขอบคุณค่ะ